เขานึกว่าเบียร์แบบ ก็แค่อยากแกะผ้าอะลงอ่างเฉยๆ ซึ่งแบบเดี๋ยวทุกคนอาจจะมองว่ามันไม่ต้องใช้เสื้อผ้า มันมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ใครคิด แฟนคลับบางคนเขาก็แบบเหมือนอยากให้เราตอบ เขาก็เลยคอมเมนต์อะไรที่มันแบบ อ่าสองแง่สองง่าม เพื่อให้เราตอบ คือถ้าทุกคนสนุกเบียร์ก็โอเคไอคอมเมนต์ไม่ดีไม่ดีบางทีคือโดนบล็อกไปเลยนะ เบียร์ไปแคร์มากเลยแบบบางอย่างมันก็เกินไปจริงๆ เขาก็ให้กระเช้ามาอะไรอย่างเงี้ย เบียร์ทำจริงๆนะ
คอนเทนต์วันฮาโลวีนหน่อยได้ inspiration อะไรยังไง
อ่าได้ inspiration มาจากโทมิเอะค่ะ ใช่ ซึ่งก็เป็น คือเบียร์รู้สึกว่าโทมิเอะคนแต่งเยอะละ แต่ทีเนี้ยมันจะมีฉากที่โทมิเอะอะแบบเหมือนเขาคือ คือในเรื่องเขาจะเป็นเซลล์ที่แบบสามารถแตกหน่อได้อะค่ะ แล้วเขาก็จะค่อยๆ grow up อยู่ในอ่างอะค่ะ ซึ่งเบียร์ก็เลยอุ๊ย อันเนี้ยยังไม่ค่อยมีใครทำ แล้วเบียร์ก็โอเคเบียร์เบียร์รู้สึกว่าเบียร์อยากทำตัวนี้มันมันมีความเซ็กซี่แต่ว่าก็หลอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แต่แต่การทำคอนเทนต์นี้ก็ ยากสำหรับเราไหม
ไม่ยากค่ะ อันนี้คิดคิดขึ้นมาเองเป็นไอเดียของเบียร์เอง ตอนนี้คนแบบโอ้ไล่ไปแสนแล้ว
เออ
แบบ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เพราะเบียร์ก็ตั้งใจทำจริงๆ แล้วหลายๆคนก็บอกว่า เอ้ยมันมันเป็น art ใช่
บางคนดูแล้วก็แบบหลอนจริงนะ
อ่าใช่ส่วนใหญ่ก็จะคอมเมนต์ที่แบบ เขาก็จะบอกว่า เอ้ยมันทั้งหลอนแล้วก็สวยแล้วก็ art ทุกๆอย่างลงตัว แล้วก็คือเบียร์รู้สึกว่าเบียร์อ่านมังงะเรื่องนี้เนาะเบียร์ก็จะมีความอินใน character ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าตัวเองอะทำออกมาได้เตได้ดีได้เต็มที่ค่ะ
แต่คนก็บอกว่าแบบเป็นอะไรนะ เป็นแบบคอนเทนต์ที่แบบไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยใช่ปะ
อืมจริงๆแล้ว เราก็ต้องหุ่นเหมือนนางเอกอยู่นะ <laughs>
ก็คือเรามีการฝึกซ้อมหรือว่าเตรียมหุ่นมาอะไร
ค่ะ คือเรา มัน มันไม่ได้ง่ายอย่างที่ใครคิด แต่ แต่เข้าใจทุกคนอาจจะมองว่ามันไม่ต้องใช้เสื้อผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ จริงๆแล้วนอกเหนือจากเสื้อผ้าหรือใดๆเนาะ คือมันคือ inner ด้วย แล้วก็มันคือคอนเซปต์ มันคือทุกคนมาแต่งหน้ามาทำผมให้ และภาพที่ถ่ายออกมาอีกอะไรอย่างเงี้ย ทุกๆอย่างอ่ะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนไม่มีความรู้อะไรเลย หรือไม่มีความสามารถอะไรเลยจะทำได้ นางแบบที่เบียร์เป็นนางแบบก็เช่นกันแบบว่าเราก็ต้องเข้าใจ inner ในตัวละครนี้ด้วยเช่นกัน ไม่งั้นคนคงรู้สึกว่า เฮ้ย นี่คือการถ่ายรูปธรรมดาทั่วไป ไม่ใช่การคอสเพลย์หรือว่าไม่ใช่การอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วมัน deep กว่านั้นค่ะ
อย่างเราเห็นลงภาพไปแล้วเราเห็น feedback จากแฟนๆเป็นไงบ้าง
ดีเลย
เออ
ดีเลยค่ะ ใช่ คือ อ่า คือ ดีดีทุกคนบอกว่าเยี่ยมคือทุกคนแบบ มีแบบรุ่นพี่ในวงการอะไรอย่างเงี้ยมากดไลค์กันเยอะอยู่ก็เลยเออรู้สึกขอบคุณมากเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่เออแล้วก็อาจจะมีบ้างที่แบบเพจอื่นเขาเอารูปเราไปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่เขาไม่เข้าใจคอนเซปต์ว่ามันมาจากอะไรอ่ะเขานึกว่าเบียร์แบบ ก็แค่อยากแกะผ้าอะลงอ่างเฉยๆ ซึ่งแบบเดี๋ยวคือก็แบบแต่แต่ไม่เป็นไรเขาอาจจะไม่รู้ไงเออ <chuckles>
อ่ะอยากขออนุญาตถามถึงเรื่องแบบคอมเมนต์แนวนั้นหน่อยแบบมันก็ยังมีมาตาม
โอ๊ยมันมีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแบบคนที่อยู่ตรงสปอตไลท์อะยังไงก็หลีกเลี่ยงอะไรแบบนี้ไม่ได้มันเป็นเรื่องที่แบบ ที่เราต้องยอมรับให้ได้อะค่ะมีคนรักก็มีคนเกลียดได้แบบมันเป็นเรื่องปกติมากๆค่ะแต่ทีเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องเก็บมาคิดเก็บมาไว้ที่เราทั้งหมดอะค่ะ ก็ให้เป็นเรื่องของพวกเขาได้ตัดสินใจกันเองไม่เป็นไรเลย
อย่างตอนนี้เราก็รับมือกับคอมเมนต์ลบๆอะไรอย่างนี้ได้ดีขึ้น
โอ้รับรับมือได้คือเหมือนเราบางทีเรามองเป็นคอนเทนต์ไปแล้วบางอย่างอะฮะบางเพราะว่าบางคนแฟนคลับบางคนเขาก็แบบเหมือนอยากให้เราตอบเขาก็เลยคอมเมนต์อะไรที่มันแบบ อ่าสองแง่สองง่ามเพื่อให้เราตอบอะไรอย่างเงี้ยเออก็มีแต่เอางี้ดีกว่าคือถ้าทุกคนสนุกเบียร์ก็โอเคเบียร์ชิลๆเลยใช่
อย่างอย่างการตอบคอมเมนต์ของเรานี่ก็คือรู้ใช่ไหมว่าแบบแฟนคลับเขาอยากให้เราเข้ามาพูดคุยอะไรอย่างงี้
จริงๆอ่ะเบียร์ก็ตอบตอบตอบคอมเมนต์ที่น่ารักซะส่วนใหญ่นะคะ ไอ้คอมเมนต์ไม่ดีไม่ดีบางทีคือโดนบล็อกไปเลยนะเบียร์แค่รู้สึกว่าเออก็เข้าใจแหละสิ่งที่เขาทำแต่ว่ามันไม่ได้น่ารักขนาดนั้นหรอกอะไรอย่างเงี้ยเออบางอย่าง คือ มันไม่คุ้มกับการโดนบล็อกเท่าไหร่ <chuckles> ถ้าเขาเป็น เอฟ ซี เราจริงๆนะเพราะว่าบางคนเขาบอกว่าเนี่ยพิมพ์อย่างเงี้ยเพื่ออยากให้เราตอบแบบเขาสบายใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมเบียร์ก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นความคิดที่เออก็ก็แล้วแต่แต่ถ้า บางทีเราก็อยากบล็อกไปเพราะว่ามันก็แฟนคลับเราเขาก็รู้สึกว่าแบบมันมองแล้วมันดูแบบรำคาญใจบ้างในบางครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็บางทีก็บล็อกไปดีกว่า
อย่างการบล็อกนี่คือเราก็คือเป็นคน
ใช่คือบางทีเบียร์รู้สึกว่าไม่ได้อยากให้คนที่เขาเข้ามาดูอ่ะเขาเห็นแล้วมาดราม่าไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออตัดปัญหาไปบล็อกบล็อกไปลบๆไปก็ก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยอืม
อย่าง feeling ในการตอบคอมเมนต์ของเราบางคนเขาก็ไม่เข้าใจเนอะว่าแบบ เพราะการการพิมพ์กับการพูดอะมันแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยเออเราอยากจะอธิบายอะไร
คือเบียร์คิดว่าจริงๆแล้ว หลาย ๆ คนเดี๋ยวนี้เนาะก็ก็เราก็ต้องแข็งแรงขึ้นน่ะค่ะเพราะว่าสมัยนี้เนาะ social ใครจะพิมพ์อะไรก็ได้ ใครจะโดนหลอกอะไรก็ได้อย่างที่เห็นกันเป็นข่าวกันอยู่ทุกวันนี้เนาะเราเองก็ต้องเติบโตไปตามแบบเทคโนโลยีด้วยอะค่ะนั่นก็หมายถึงว่าเออเราก็ต้องยอมรับว่าโลกมันเป็นแบบนี้เบียร์คงไม่มาแบบว่าเฮ้ยฉันรับไม่ได้นู่นนี่นั่นคือเบียร์แค่รู้สึกว่าเราต้องยอมรับความจริงว่าเออมันเป็นแบบนี้แล้วมันก็เป็นเรื่องปกติอะค่ะใช่ไปดูไปดูที่ไหนไปดูโพสต์ดาราต่อให้ดังแค่ไหนระดับฮอลลีวูดเลย ท็อกซิก หรืออะไรมันมีหมดมันมันเรื่องปกติไปแล้วค่ะใช่
เรียกว่าคอมเมนต์อะไร toxic ก็ไม่สนใจ
ก็เลยเราเปลี่ยนโลกนี้ไม่ได้ค่ะ
อืม
เราก็แบบว่าเออเราก็ช่างมันสิดีกว่าเราก็อย่าไปอย่าไปแคร์มากเลยแบบว่า
อืม
เออเรายังต้องใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขอยู่อะค่ะใช่
อย่างคอมเมนต์แบบถ้ามันแรงเกินไปเราคิดจะดำเนินกฎหมาย
อืมก็มีมีมีบ้างค่ะคือก็มีเคยมีแล้วด้วยใช่ <chuckles>
มีเยอะไหมคะที่
ก็หลายเคสอยู่ค่ะ
ตอนนี้ก็เคยส่ง
ก็ส่งเรื่อยๆ <chuckles> ใช่ใช่ใช่ค่ะเคยมีแบบว่าเบียร์เคยลง
แรงแรงเลย
social อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็ให้กระเช้ามาอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นเคสแรกๆที่แบบเบียร์บอกให้ทุกคนรู้ว่าเออเบียร์ทำจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่บางอย่างมันก็เกินไปจริงๆคือไอ้ประเภทแบบกวนๆอะไรอย่างเงี้ยเบียร์พอเข้าใจนะแต่บางอันที่บิดเบือนหาว่าเราไปทำอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันก็ไม่โอเคในบางครั้งมันมันเสียหายใช่ค่ะ
อืม ซึ่งผลสุดท้ายก็คือยกกระเช้ามาขอโทษ
ใช่ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าแบบ <tsk> ไม่ค่อยคือทุกวันเนี้ยเบียร์เห็นข่าวอะไรอะเนาะเบียร์ก็ดูดูแหละแต่เบียร์ก็ไม่อยากไปอินบางทีก็ไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่อยากไปยุ่ง <chuckles>
เออ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคสวยๆแบบนี้มีหนุ่มๆมาแวะจงแวะขนมจีบ
ก็มีมีบ้างค่ะมีบ้าง <chuckles> แต่ว่าไม่ได้โฟกัสตรงนั้นค่ะอยากอยากเอ่อโฟกัสเรื่องงานค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะออกเพลงแล้วค่ะเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะเตรียมฟังได้เลย <chuckles>
เออ เออ เป็นยังไงพอจะแย้มๆนิดนึงได้ไหม
ก็เป็นชื่อศิลปินชื่อเบียร์ใช้ชื่อว่า
เพลง
Biscuit Beer นะคะ แล้วก็เพลงที่ออกจะออกเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม เพลงนะคะ มีเพลง Strawberry ดอกไม้ แล้วก็ไม่เคยเอากันเหรอ เอ
เออ เพลงนี้มัน
อ <laughs> รอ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 ติดตามค่ะ
ชื่อและชื่อ เออ
<chuckles> ค่อนข้างแสบเลยทีเดียว
ค่อนข้างแสบเลยเพลงเพลงโดย่เฉพาะเพลงสุดท้าย
ค่ะ ใช โดยเฉพาะเพลงสุดท้าย <chuckles>
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ